สบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน มาเบิ่งคนน้อยกินกล้วย กินทั้งเปลือกเลยนี่ อ้าวตกซ้ำบ่ได้กินซ้ำลูก <laughs> เอา เอาไหม กัด กัด อืม อืม กัดกับบ่กัดเอ้ย โหนางน้อยเพิ่นซักผ้าตากผ้าเด้อพี่น้อง สาวนางน้อย เพิ่นซักผ้าให้เอื้อยได้มื้อนี้ได้ อืมเพิ่นคือขยันมื้อนี้ ซักผ้า ผู้นางลุงก็เลิกโรงเรียนแล้วสิเกลือเป็ดเกลือไก่พี่น้องเอ้ย นี่ก็ได้แนวมาสู่กินนี่เด้เนาะ น้ำหวานพี่น้องเอ้ย นางน้อยเพิ่นเพิ่นอยากน้ำหวาน ซื้อหวานนี่เพิ่นเฮาบ่ได้กิน เด้อกินบ่มีเด้อหมักอึหมักอีหั่นเด้อ อืม แล้วก็สิแกงหน่อไม้พี่น้องนี่ ซื้อหน่อไม้สดมาแกง หน่อไม้แพงแล้วเด้อ นี่ ซาวห้าพัน แต่เก่าซำนี้สิบห้าพันพี่น้อง แพงแล้วอันนี้เครื่องแกงพี่น้อง
มันเริ่มอึดแล้วดิ
อืม แม่ก็หิวข้าวบ่หรือแนวใดบ่ฮู้ บ่ลูก หืม หืม ใส่กล้วยตัวแม่บิให้กินนี่ไปซะแหละ อืม เอา กินกล้วยไปก่อน ต้มหน่อไม้พี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้มื้อแลงนี่ บ้านนั่นหนึ่งแล้วก็อยาก ล่างแล้วก็แกงหมดแล้วว่า มันแหนงน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ น้องลุงเกลือไก่พี่น้องเออแบ่งไว้ให้เป็ดนำ ไก่มันก็ผักเบิดแหละพี่น้องเอ้ยตัวแม่นะ ตัวแม่มันอยู่ห้างเบิดทุกตัวเลย ยังเหลือตัวนี้ เหลือตัวนี้กับตัวเตี้ยหั่น ตัวเตี้ยนะไก่แม่มอน เป็ดสามตัวพี่น้อง ซื้อเป็ดผูมาใส่ตัวหนึ่ง
แม่คือเต็มแต่ขนมันนั่น
อืม คนมันหล่นด้วย
ตัวแม่คือบ่เห็นหล่น
เห็ดยังกันเห็ดยังกัน
น้องสิแล่นไปไล่ไก่
จับขึ้นไปเถอะ
จับบ่ได้มือเปื้อน
โห ไปไปล้างมือ อย่าไปไล่มันลูกให้มันกิน
วันนี้น้องลุงก็มาเป็นมือกลองให้แม่
ไปกิน
น้องแม่ แม่กากันน้อยคาคำผู้บ่จึงจับเขา แม่แต่เมื่อวานนี่ทำอืมเมื่อเมื่อวานนี้เขาจับบ่เบิดซ้ำ
มันนอนในกล้องนี่หรอวะ มันกินแต่หัวอาหารเห็นบอกเขาไปบอกกินเห็นบอก
อืม มันเข้าไปในป่าอ้อย เอ้ยบ่แม่นป่าใบเตย แม่อีกตัวหนึ่งนะมันบ่มา
เดี๋ยวมันก็มา
เอ้า ถือให้มันหลายแท้
มันหลายตัวเดี๋ยวมันก็มา มันก็มาหกตัว
อืมอีแม่คือนับทันเลย
ยังแปด
ยังแปดเนาะ
ตัวนี้มาก็ยังเจ็ด บ่แม่นลูกบ่แม่นบ่แม่นให้มันกินข้าว
บ่แม่นขนมเจ้าเด้อ
สี่ตัว กินหมกม่วงปะ
หมกม่วง
หมกม่วงในตู้เย็นนะ เออ
มะม่วงมันบ่แม่
เออม่วงมันแหละ
อืม
เจ้าอยากน้ำหวานก็กินน้ำหวานเลย
เราจะกินน้ำหวาน
คุณไปใส่ขากอง กินสมหมกม่วงกับพี่น้อง ต้มหน่อไม้ไว้ยังพันแกงดอก ต้มจืดก่อน
มันหมักม่วง
เอาน้ำหวานถ้าอยากกินน้ำหวานกินกิน
วุ่นก่อน
หมกม่วง อืม มันพอดีแซ่บ ลุงลุงลุงน้องรู้สัก น้องเรียนสากเอาไปเมียน
โอ้แกกินทั้งถุงเลยบอก
อืม มันจะอยากน้ำหวานแบบนี้เนาะ
เอาสุดใส่จานกินง่ายกว่า
แม่กินหมองน้ำแม่บอก เออเขาสิพากินอย่างอีกเนาะปีนก่อนนะ
อืม
ไปแล้ว นี่หยังเนาะนี่เนาะ สั่งเขาไปเอามานั่ง
ไม่มักมองใจสุด
เฮ้ย สบายดีเด้อพี่น้อง บ่เห็นเบิดมือ
อืม
แต่จะคลิปแล้วมัน
เดียว
ฮะ
เดียว
อันนี้ค่ะ สองตัวนี้บอกเออคลิปเดียวตัวนี้
ท้องตัวนี้
เออ
แทงเอามาอีกเลย
ห่างหายไปใช้ว่ะ
น้องน้อยไปอยู่พี่น้องเอาบนมีหมูกินข้าว <laughs> อ้วนขึ้นมาอีกแล้วอ้วนนะพี่น้องเว้ย หน้าไข่มาอีกแล้ว
มันหวานมันกิน
กินในนางอ้วนนางอ้วนนางลุง
อืม
กินทำไมอ้วนอ้วน
อืม
ของหวานนะ
ของหวานมันกินแล้วอ้วนบอก
อ้วนนะ นั่งอยู่นะสิอยากปีนขึ้น
กินแล้วใหญ่ไว้เขาว่า มึงเจ้าคือสินานใหญ่ หมู่เขาใหญ่กันหมู่เขาใหญ่กันอื่นๆเพิ่นบ่ใหญ่จักเทื่อเพิ่นน่ะ
น้องใหญ่ปะล่ะ อืม
แต่มีบางคนรู้เตียกว่า
อ้าวกินผงอะไร
หืม
อ้าว นี่ยาแห่นละ แกะนะแม่เอ้ย
แกะแกะ
ให้น้องกินน้ำนะ
มันไปสมน้องห่วง
อืมพอดีครับ
อืมเย็นแก้ว <laughs> มันเย็นเด้ กัดมาอีกเลย
หนาวได้มือนี้ได้
โอ้ยเปลี่ยนนะแม่กัน <laughs> มันเย็นเนาะ ยังมาแล้วกัดอีกวันหนึ่งเฮ้ยดูนะเฮ้ยมูจ้วงให้ลืม เย็นปะ ว้าย
มันเคย
เอามันเย็นแก้วแล้วม่วงมันเย็น
ลึกของมันด้วย
อืม น้อยอีกเดียวกัด มันกัดได้อยู่
ไม่ยอม อยากกัด มาแล้วก็เดี๋ยวเพิ่นให้เพียง ให้แล้วมาดึงส่งเขาลงเลย เพิ่นว่าให้แก้ส่งให้เพิ่นนะ
แกส่งแต่คันมันขี่มันเหนียวมันจะให้แก้ให้ได้
อืม ยืนซักแก้ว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 ให้วะคือตอนคือเป็นเพียงว่ะก็ดึงส่งเขานี่แล้วลง เออเพิ่นให้แก้ส่งให้เพิ่นตะกี้เด้อืม ไปไปไปเข้าห้องน้ำเหรอ
น้องกินมังม่วงอยู่ ลมบ่อย
หนาวได้มั้ย
ๆหนาวอ่ะ
หนาวกว่าวันนี้ วันนี้บ่หนาว
ห่าน
เฮ้ย แห้งช่วงยังเฮ็ดตรงเรือ
เป็นหวาน
อืมยมต่อ
เราลิ้นแจ๊ะเบิ่งก่อนได้
เผื่อมัน
ซีมเอามาซีมซีม
เปิดน้อยกว่าหมู่เด้
อืม เดี๋ยวให้ปากน้องหมดก่อน เย็นเย็น
น้ำแบบ
อืม อือเลยน้องเมฆอือเนี่ย
เอ้าคือบ่แกะกินเบิด
อืม ถ้ามันจะกินบเบิดกินส้มก่อน
อืม
จม
ได้แล้วเว้ยแกะเบิ่ง
ทั้งหัวละหวานเนาะ
อืม
มันลงพัดก้นแล้วปะโถ
ค่อยค่อยให้น้องน้องหมักเป็น
เอา
น้องหมักดม
คนเอียงดมเป็นเขาอย่าดมตายแหละ
อืมดมยาดมได้
ดม น้องหมักดม
อืม
ก่อน
ดมยาดมได้
โอ้ยเย็นโอ้ยเย็น กระดมอีก
แต่มันก็
อย่ามองสิกัน
ก็ของใหญ่
อืม อืม อืม
จืด ยังจืดอยู่
อืม
มะม่วงนี่จืดจืด
เอาจ้ำ อืม กินแหน่เฮียนกินสมกินแซวแหน่เจ้านะ มีวิตามินซีในนากระโตนะ มันบ่กินสม
เบิ่งเมฆมันเอามา
ก็ยังจืดอยู่แม่
มันเอาตั้งแต่
ยังจืด
หมกหมู
ยินบอกเบิ่งน้องเนี่ยมันเอาจนเอฮัทแซดผูวิตามินนะ เฮ้ยลุยอยู่ ตัวละเอาแต่แนวตัว มันเอาเอฮัทแซดเลยรุ่นนี้
โอ้ย
ที่จะมาป่นเนี่ยเอาปลากินเบิด เพชรประเพชรจัก แห้งเพชรยังหันใช่ ไปพูดลงคนยานแล้วอย่างนั้น ไปกินที่นู่นที่ล่า นะ โอ้ย โอ้ย เบิ่งกินไปกินมามันคนส้มแล้ว
เริ่มค่ะ
แซ่บได้ไหม อยู่ในตู้มันเย็น เป็น
เป็นค่ะ
อืม
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อเดี๋ยวพอกันในคลิปหน้าจ้า
บาย